ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวเนตรนภางาโคจสารนะคะ จบจาก สาขาพยาบาลศาสตร์บัณฑิตค่ะ ตอนนี้ประกอบอาอาชีพเป็นพยาบาลวิชาชีพค่ะ ค่ะ วันนี้ความพร้อมนะคะก็คือเตรียมตัวค่ะตั้งแต่เริ่มตั้งแต่เมื่อวานเนาะจนมาถึงวันนี้นะคะ ก็ เตรียมพร้อมทั้งเรื่องร่างกาย แล้วก็ความพร้อมต่างๆในหลาย ๆ ด้านค่ะ การเรียนในมหาลัย สี่ ปีนะคะ สิ่งที่ได้ก็คือมิตรภาพเพื่อนค่ะ และที่สำคัญความรู้ในมหาวิทยาลัยนะคะ สามารถนำมาประกอบอาชีพได้ค่ะ ค่ะ สิ่งที่ประทับใจนะคะก็คือได้ทั้งเรื่องความรู้ที่นำมาประกอบอาชีพการใช้ชีวิตนะคะ แล้วก็เรื่องเพื่อนอย่างเงี้ยค่ะ กลุ่มเพื่อนค่ะ สำหรับมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทานะคะ ก็ถือว่าประทับใจค่ะ เพราะว่าได้ รู้จักเพื่อนใหม่ในหลาย ๆ ด้านเนาะแล้วก็มหาวิทยาลัยแห่งนี้สอนหลาย ๆ อย่างค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายณัฐพลแก้วทับทิมนะครับผมจบจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาครับผมสาขาวิทยาศาสตร์การกีฬาครับ ปัจจุบันทำงานอยู่ฟิตเนสพัทครับ นี้พร้อมมากเลยครับผม อ่าส่วนใหญ่มันจะเป็นพวกประสบการณ์ในการที่จะ ออกไปทำงานต่ออะไรแบบเนี้ยครับผม ตลอดการเรียนก็จะเป็นพวกเพื่อนพี่รุ่นพี่รุ่นน้องครูบาอาจารย์อะไรแบบเนี้ยครับผมที่เป็นความประทับใจ อ่ามหาวิทยาลัยให้อะไรกับผมเยอะมากเลยครับผม ทั้งพวกเรื่องความรู้และประสบการณ์ต่างๆ ที่ได้ร่ำได้เรียนมาครับผม
มาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาค่ะ คณะพยาบาลศาสตร์ค่ะ ก็ร่มรื่นดีนะคะ รู้สึกปลื้มปิติค่ะ ได้มาเห็นบัณฑิตหลาย ๆ คนหลาย ๆ ครอบครัวค่ะ ก็ ภูมิใจในตัวบัณฑิตนะคะ เพราะว่าเขามีความมานะบากบั่นค่ะ สามารถเรียนจบ แล้วก็สามารถนำความรู้ในในวิชาชีพตัวเองมาปฏิบัติงานได้ค่ะ